สวัสดีครับผมมื้อนี้มาเล่นเครื่องบินบังคับ ในวันลมแรง แรงจริง ๆ ดูว่าวลมตักโอ้ย
พู้นครับพู้นน่ะว่าว
ที่รอดปะล่ะ
หลอดบ่รู้
เป็นตารอดบ่ล่ะพ่อ
เร่งค่อยๆขึ้น
โอ้คือแห้งแต่ให้เล่นได้วะเนี่ยฟ้าลมบักแห้งเลยโอ้ยย่านตกได้
เหมือน
บ่กล้าวะ
อื้อ
ปัด
โอ้ยตามลงมันตอนลงได้ปะนี่
พ่อจะลงหม้องใด
ลงก้อยแล้ว <laughs> ลงแรงเดี๋ยว
ปัด
ไปไหนวะนี่
ได้ครับได้
โอ้โอ้โอ้
ผมเรียกคนเครื่องค่ะแล้วดิ
โอ้โอ้
เขาเร่งวิ่ง
โอ้ย
พัดทำฉันนั่นขนาดเลยว่าลงที่ F16 ขึ้นได้สบายดีมันเป็น F16 นี่ด้วย F16 โอ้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 พ่อพ่อเร่ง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 เลยพ่อปัด
อืม
โอ้ย ลงมาได้โอ้เรียบร้อย
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
ไม่รอด
เฮ้ยบ่บ่เป็นหยังพ่อบ่เป็นหยัง
ว่าเป็นหยัง
ไปแล้วเดี๋ยว
มันลงแรงพอดี มันลงหม้องล้อ
เฮ้ยลมแห้ง
ย้านแต่ล้อเบี้ยวนี่แหล้ว
เดี๋ยวแช่ใบพัดหักหักอีหลีว่ะมาแล้ว
น้อใบพัดหักบ่
เรียบร้อยแล้วลงท่านั่นเนาะไม่เดียวติเฮ้ยลมแห้งป่านนั้น หัวมุนมาเนาะ
ล้อล่ะ เป็นหยังบ่
ล้อแตก
สิหาไงยังสิพอบ่เบิ่งมันจะสิ
โอ้ยว่าแล้ววะ
ปัดลง
จังไดยังหวานบ่หักหรอ
บ่หัก
เฮ้ยว่าสิบ่เล่นแล้วลมแห้งโพด
มันเป็นเดิงดังดิงดังอยู่อะ
ลมมันแห้งเนาะ
ใบพัดแล้วมัน <laughs> สีดำเบิดเลยบัดนี้
หา บัดนี้
นี่เด้นี่เด้
เงาพอดี
เฮ้ย
พอมาใบเดียวว่ามันเต็มประเด็น
อืมเอาสวงใบกูกับพ่อเรียนเนี่ยนี่
เดี๋ยว
เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม ลมมหาโหดเบิ้งรวดพุ่นพุ่นเบาเขาเจ้าดีเครื่องบินยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์อยู่ ขาดหักเฉพาะใบพัด
มันเจิดคุณเรื่องเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวกาวห้อนติดเอาโอเคครับผม สวัสดีครับโอ้ยพุ่น
แตว